สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบีมกับช่อง TidaratS กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดที่แบบว่า ลาป่วยนะคะ วันนี้บีมลาป่วยไปหาหมอ แต่วันที่วันไหนที่เป็นวันหยุดอะคือ โทรศัพท์เข้ามาเยอะมากเวอร์ลูกค้าเยอะมากแล้วเนี่ยกำลังจะไปหาหมอไม่รู้จะทันหรือเปล่า มาส่งคนแก่ทำงานแล้วนะคะ คือหน้าซีดมากยังไม่ทาลิปเลย นั่งรถมาก็บ่นตลอดเลย เสียวนู่นเสียวนี่อะไรของนาง ไปทำงานแล้วเหรอจ๊ะคุณแม่
ขับไปดีๆนะรถนะอันตรายนะ
ไปทำงานแล้วเหรอ ส่งคนแก่ทำงานเดี๋ยวเราก็ไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ นัดหมอ ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวไปไหนกันบ้างวันนี้เดี๋ยวก็มาดูกันค่ะต้องอันดับแรกกูต้องไปทาลิปก่อนแน่นอนแน่นอนเคลียร์ซีดมาก จะมาเล่าความพีคของชีวิตแม่ง คืออะไรของกูวะเนี่ย คือไปถึงที่โรงพยาบาลใช่ไหม รู้ไหม เขาก็แบบว่าหาประวัติฉันไม่เจอฉันที่เคยมาแล้วหาประวัติเจอแล้ว ให้กูไปหยอดบัตรที่ช่องฝากครรภ์ค่ะทุกคนรู้ไหมพอแบบไปนั่งรอคิวนานมากประมาณชั่วโมงหนึ่งอะแล้วพอจะถึงคิวบีมใช่ไหมพยาบาลก็เดินออกมาหน้าห้องหมอบอกว่าเดี๋ยวคุณหมอไปทำคลอดก่อนนะคะหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาอ้าวอีดอกแล้วแบบทำไมต้องเป็นคิวกูด้วยวะแล้วแบบว่าคนที่รอหน้าห้องห้องตรวจอะนะเป็นคนท้องแล้วก็เป็นคนที่มากับผัว <laughs> มาเป็นคู่กันทั้งนั้นเลยแล้วกูเหมือนสภาพแบบ คนคนท้องที่ดวกถูกผัวทิ้งกันนึกออกไหม มาคนเดียวไอสัตว์มาฝากครรภ์คนเดียวอะไรประมาณนี้นะอายซัส ฮู้ นี่ก็ออกมาก่อนนะคะเพราะหมอไปทำคลอดค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวต้องกลับมาใหม่อีกเพราะว่าไม่อยากนั่งรอไม่รู้ทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงด้วยหมอก็น่าจะพักเที่ยงอันนี้มาแนะนำนิดนึงคือเวลาบินมามิชชั่นจะซื้อขนมปังนี่ตลอดเลยอันที่เป็นธัญพืชอันเนี้ยอร่อยมากนะทุกคนแล้วยิ่งเอาไปปิ้งอ่ะแบบอร่อยเวอร์ ห้าสิบห้าบาท เออเอ้ยอุบาทมากเลยเป็นผู้หญิงเฮี้ยมากอยากกินเซเว่นเส้นมากเลยอ่ะแล้วแบบอยากกินแต่ของอ้วนกูว่าเจอหมอคำพูดเดียวที่หมอต้องบอกก็คือเป็นลดความอ้วนแน่เลยกูว่า นี่ไปหาเอิญที่ออฟฟิศก่อนไม่รู้จะไปไหนอ่ะทุกคนเดี๋ยวกลับมาตรวจใหม่แล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะไปกินอะไรแล้วจะไปไหนแล้วจะอะไรต่อยังไงยังไงนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าวันนี้กูจะได้พบหมอหรือเปล่าคะทุกคน เอิญ ในนี่เหรอ เปิดได้
จ้า
<laughs> กูเครียดอ่ะ
เครียดอะไรอ่ะ นี่กูจะไปร้านนี้แล้วเลย
รำคาญมากเลยแม่ง งานมีปัญหาพอมาวันหยุด อยู่หนีไม่พ้นยายเพิงเลยหัวกู มึง ในกล้องแบบมึงดูดิ
ตอนแรกบอกว่าเซเว่นเส้นนะคะ ข้าวไม่กิน จะกินเซเว่นเส้นกูกินข้าวมาแล้ว สุดท้ายมันพามากินนะคะ
กูกินน้ำอันนั้นแล้วเว้ยไม่ใช่ กูกินในนั้นมาเมื่อกี้กินน้ำข้าวโพดมาแล้วน้ำข้าวโพดมันหวานเลยต้องมากินของคาวก่อนถึงจะกินเซเว่น
ตะกะมันเหี้ยมากเลยนะ
บอกว่ามากินน้อยๆเดี๋ยวพาแม่ไปกินเซเว่นเส้นต่อสามเก้านี่อะไรอะ
ก็สามเก้าของกินเล่น เรื่องมาก
สองร้อยเก้าเก้า
ไม่เอา
เอ้าวันนี้วันอะไรอะ
วันนี้วันพุธ
วันอังคาร
เมื่อวานนะวัน
ว่าทำไมมันถูกจังมึงจากสามสามสามเหลือร้อยเก้าเก้า
ก็วันอังคารไงมากินดิ
เอา ไม่ต้องกินนั้นเรากินวันอังคาร
ไปงั้นกลับ
ไม่เอากินกินอะไรดีกินไอ้บล็อกเหรอ
ไอ้นั้นร้อยเก้าเก้าไก่ห้าชิ้น วิงแซ่บสามชิ้น นักเก็ตสามชิ้น
กินไหม มึงก็เอากลับไปกินตอนเย็นไง
วันนี้วันสุดท้าย
จริงเหรอ วันที่สิบสามเหรอวันนี้วันที่สิบสามเหรอ
เออ
กูไม่เชื่อ
ไม่เอา กูไม่กิน กูไม่เอา
กินต้าลูก
ไม่เอา
มันร้อยเก้าเก้าเอง ถูก
ไม่เอา ไม่อยากกินชุดใหญ่
ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะกินร้อยเก้าเก้าแม่เหลือแล้วไม่เป็นไรก็เอากลับไปกินตอนเย็นนะ
เหี้ยมากเลยค่ะ เหี้ยจริงๆ
วันนี้
ไอ้เหี้ย
วันนี้วันสุดท้าย ไอ้โน้นะ ใช่ วันนี้วันสุดท้ายด้วยใช่ไหม ทานนี่ กินเป็นไฟไหม
นะ
เอาเป็นไฟไหม
มันไม่มีเหรอ
เป็นไฟไข่อะไร
มันไม่มีให้เหรอ
เออไม่มีเอาเล็กกลางใหญ่
จะเอาเหรอ ไม่ไม่เอาก็ได้ มีนักเก็ตแล้ว
กูคิดก่อน เอายี่สิบเจ็ดพอเอาเล็กพอกินนิดเดียวพอพอให้ได้กิน
อืม
มึงช่วยปิดกล้องก่อนเลย
ไม่ได้
สองร้อยยี่สิบ
กูไม่มีมือ
เฮ้ยขอสะโพก ไม่เอาน่องได้ไหมเอาปีกแทนเนาะอันที่เป็นน่อง เอา เอาปีกอันเดียวที่เหลือเป็นสะโพกเอเอิญกินเลย
บีมไหนหันมาดิ
ไม่กินกิน
ปิดยัง
อันนี้ขอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นสะโพก
เรื่องมาก
ไม่ชอบกินหน้าอกอะมึงกินเนาะ เขาไม่ปิด ชอบกินกุ้งเข้าใจปะ ใจดีจังมึงบางที่เขาไม่ให้เปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มันกลายเป็นแบบนี้ได้ไงทุกคนกลายเป็น
คิ้วมึงหายไปไหนอะ
คิ้วกูไม่มีแล้วหรอ
ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
เออ
กูเขียนมานะ
<laughs> ใช่เหรอ
ปลายปลายอย่างเดียวแต่ว่าหัวคิ้วไม่ได้เขียนนี่ไงทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปร้านห้าสิบบาทที่เคยบอกไว้ในคลิปว่ามาซื้อที่ไหนอะ
นี่
ใช่ไหมเอิญ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดู
นี่
อีหลังจากกิน เค เอฟ ซี เสร็จก็อยากกินชาไข่มุกขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยววันนี้กูจะไปวิ่งสักสิบโลดูซิว่าจะได้ไปวิ่งไหมตอนเย็นนะคะแล้วเมื่อกี้ผ่านมิสเตอร์โดนัทพอดรินของเบเบ้ก็อยากกินเพราะเบเบ้กินแล้วยังผอมเลยใช่ไหม เอิญบอกว่าเป็นธัญพืช ถูกไหม กูก็เลยแบบ เป็นโดนัทไงแต่ว่าใส่ธัญพืชแล้วก็ไปเจอชาช้างชาช้างบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่ายัดนมข้นเต็มเลยไอ้เหี้ยบันไดเลื่อนที่นี่ก็ไม่เลื่อนนะคะ
มึงบ่นอีกแหละบี
บ่นอะไรกูว่าแค่เล่าให้ฟัง ถึงแล้ว ขึ้นมาได้เลื่อนมาแล้วเจอเลย แต่ห้าสิบ ห้าสิบบาทหมดเลย ต้องเลือกดีๆนะแล้วก็มันจะมีแบบร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยหนึ่ง ยืนเข้าไปเอาเสื้อนะคะนางจองไว้แล้ว หอบแดกมาก เดี๋ยวบิมขอดูเสื้อห้าสิบบาทก่อนว่ามีอะไรมาอัปเดตใหม่บ้างนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยว ไปซื้อชาไข่มุกมองแล้วก็พาแม่ไปกินเซเว่นเส้นแล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งกันนะคะทุกคนไปก่อนเด้อ เฮ้ยแป๊บนึงกูลืมกูลืมอะไรไปเรื่อยหรือเปล่าลืมไปหาหมอไอ้สัตว์นัดหมอไว้อยู่ต้องไปหาหมอก่อนนะคะ
อืม
มึงไอ้นี่กูใส่ได้ไหม
ใส่ได้ละมั้งใส่ได้ใส่ได้
กูเห็น เห็นมันห้าสิบบาทไง
เออ
น่ารักไหม
น่ารัก
ห้าสิบบาทถูกไหม เอาดีไหม ใส่ได้จริงเหรอ นี่ทุกคนเมื่อก่อนตรงนี้นะ เมื่อก่อนตรงนี้คือเป็นถิ่นของกูนะจ๊ะตู้ดำมีดอกเคยมาหรือเปล่า
เคยค่ะ
เพลงต้องมาเพลงนั้นอย่างเดียวพอมาตู้ดำถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดสวรรค์ชั้นเจ็ด <laughs> ขึ้นเร็วสุดแล้วลงให้มี ตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะคิดถึงสมัยก่อนจัง จะบอกว่าเนี่ยเป็นร้านชาไข่มุกประจำที่ว่าเราวันต้องมาซื้อกินกันตอนสมัยเรียนสตรีเลย
ใช่อร่อยมาก
ใช่ยี่สิบบาทเอง
ไข่มุกเป็นยังไง
ไข่มุกก็บางวันก็ไม่อร่อยนะ <laughs> แต่ว่ามันแต่ชาเขาน่ะเลยเราชอบกินชาเย็นไงแล้วก็ใส่โกโก้เข้าไปด้วยแล้วก็ขมขมหวานน้อยแล้วก็ใส่ไข่มุก ประจับ เขาก็จำได้ว่าอ๋อนี่น้องชาขมขมแม่ อร่อยแบบโกโก้มันจะเป็นก้อนอยู่แบบเขายังคนไม่ละเอียดอ่ะยังเป็นก้อนนะกูชอบแบบนั้นแหละ
ไปแล้ว
ทุกคนสรุปบีมก็ได้ไปหาหมอแล้วนะคะเหยียดแม่ไปถึงหมอด่าเลยอ่ะคือแบบบีมมันไปถึงใช่ไหมมันเลยคิวบีมแล้วเออแล้วก็ทีนี้หมอนั้นน่ะเป็นหมอที่คิวทองมากเวอร์คือต้องนัดนานมากอ่ะทุกคน ออกทางไหนได้บ้างวะ คือนัดนานมากนานมากแบบประเภทที่แบบว่าบีมนัดเป็นเดือนอะนั่นแหละ เขาก็เลยแบบว่าให้ไปนัดคิวใหม่เว้ย แต่ว่าทีนี้เหมือนนางพยาบาลนั้นเขาเห็นดูฉันเพราะว่าฉันนัดหมอคนนี้มาสี่เดือนแล้วยังไม่ได้เจอเลยเพราะว่าครั้งที่แล้วมันก็ให้ไปนัดใหม่เออครั้งนี้ก็จะให้ไปนัดใหม่อีกเอออะไรเงี้ยแล้วแกก็เห็นดูเออแกก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวหมอจะลงมาอีกรอบนึงน้องยังอยากจะเจอไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเจอพอเข้าไปถึงในห้องหมอใช่ไหมจะบอกว่าบรรยากาศหน้าห้องรอหมอนะมีแต่คนท้องจริงๆเพราะแกเป็นหมอที่แบบ แกเป็นหมอชื่อดังในการฝากครรภ์อะไรแบบเนี้ยบิมก็เลยอยากตรวจกับแกเพราะแกน่าจะแบบเออโอเคกับเรื่องภายในเพราะว่าประจำเดือนมาไม่ปกติไงแบบหลายทีแล้วอะไรอย่างงี้เลยไปหาหมอพอเข้าไปถึงข้างในนั้นกูกูเหมือนกับโดนสารวัตรนักเรียนตรวจสอบเลยอะเข้าไปถึงแกถามว่าไปไหนมาหนู เออนัดแล้วตอนนั้นหมอเรียกตั้งหลายรอบแล้วไปไหนมาอะไรแบบนี้ฉันก็แบบว่าอ๋ออืมอ๋อตอนนั้นหมอไปผ่าคลอดแล้วบีมอ๋ออยู่เงี้ยแกว่าเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรวะสักพักหนึ่งมีลูกมากี่คนแล้วแล้วกูก็แบบว่าอ๋อยังค่ะอะไรอย่างนี้แล้วหมอก็เลยบอกว่าเออไม่ได้มีอะไรนะแกก็ตรวจของแกไปสรุปก็นั่นแหละหาหมอเสร็จแล้วไปเหมือนไปให้หมอด่าแกก็บอกว่าให้ไปลดน้ำหนักด้วยนะเป็นโรคแล้วอ้วนแล้วอ้วนถ้าเธอน้ำหนักเกินนี่เธอก็ถือว่าเป็นโรคโรคอ้วนก็คือเป็นโรคอย่างหนึ่งก็ต้องรักษาอะไรก็ไม่รู้ก็โดนด่าด่าด่าไปก็
พ่อไม่ไปกินติ้มจริงเหรอ ไม่กินไม่กินเราปากอ้วนอยากกินบิ๊กมันไม่ต้องกินไปเข้าโต๊ะแซ่ได้ไป
ไปไม่ไป
ไม่ไป
ใส่ไม่ไปอ่ะ
กินอีกเออ
ไม่กินโว้ย ไม่ไปแน่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยพ่อ บ๊ายบายอะ
ชอต
ทุกคนแม่เล่นตัวมากชวนไปกินไอติมก็ไม่ไปไปกินคนเดียวเลยในที่สุดก็มีคนมากินไอติมกับเรา ในที่สุดก็มีคนมากินไอติมกับกู เย้ กินเสร็จกูบอกให้ไปวิ่งทำไมไม่ใส่รองเท้าออกกำลังกายมา
อยู่ในรถอยู่ในรถ
เอารถอะไรมา
มอเตอร์ไซค์
ไอ้สัส จะซื้อของวัสันก็ไม่ให้ซื้อบอกให้รีบมา
เบาะรถกว้าง มึงใครมีไม้เทนนิสบ้างอะ
กูมี
อย่าได้ยินมีเกียนะ
กูมีอันเดียว
มีใครให้ยืมไหมไปเล่นเทนนิสกันไปอยากเล่นเทนนิส
เออเล่นไหม
เออหามาให้หน่อย
อย่าเล่นคู่กันถ้าเล่นนกบอดก็พอบอกสวัสดีวะกูก่อนชื่ออะไรฮะ
สุชาดาตาไทยครับ
ไอ้จ้า ไปกินติมกันไปบีมเคยมากินเซเว่นเส้นไหม
ไหมคะจะฟรีให้อีกถ้วยหนึ่งอะค่ะแล้วก็มีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
มึงมาแก้ม
สมัครเท่าไหร่อะคะ
เป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าปกติมันจะฟรีแค่ลูกเดียวแต่ถ้าสมัครวันนี้ก็คือฟรีเป็นถ้วยแบบสิบเก้าเลยทันที
ไม่เอาค่ะไม่ไม่ไม่สมัครค่ะ หลอกล่อทุกคนมากินเซติม
เราเราเราอยู่ว่ามึงมากินกับกูหน่อยกูไม่มีเพื่อนนู่นนี่นั่นเราก็มากับเนี่ยนี่
มันพาเราไปกินอะไรไหมตอนเนี้ย
แล้วบอกเราว่าไปฟิตเนสกับมันหน่อยว่าเออไปก็ไปเราว่ามี train อยู่แล้วที่นู่นเราอุตส่าห์ไป train กับ train นั้นเรามาเล่นกับมันเธอคิดแล้วมึงจ่ายกูมาเลยสองร้อยค่าเทรนเนอร์
จริงเหรอ
แล้วจะไปฟิตเนสที่ไหนอะ
ไม่ได้ชวนไปฟิตเนสเทียมึงเมาเหรอ
เที่ยวไปเขาลัง
กูชวนไปเดินเขาโต๊ะแซ่
ฮะ
เอ้ยไปเขาโต๊ะแซ่
เออ
ไปไปตีเทนนิสไป
อะ
ไปตีเทนนิสไป
กูจะนอน
กูจะนอนแม่มึงอะมาถัดถัดถัดตูดกู
ไปตีเทนนิสไปเธอกินบิงชูไหม
เออเธอกินบิงชูแวะเอิญ
เออจะกินบิงซู
คาราเมลหมดเหรอคะอืม
พี่รู้ไหม
เอาเปลี่ยนเป็นไอมิ้นเออบิงซูมีสองร้อยสามสิบบาทนี่
กดแล้ว ไม่เอาบิงซูนะ ใหญ่ไปไหมบิงซูนะ
ไม่รู้อะไม่ใช่ใหญ่เดียว
บิงซูนี่เล็ก
ไอพิมพ์กินจัดเต็มกว่ามึงเรา มาถึงกินแบบเรา
ๆมันพามันพาเราไปกินอะไรรู้ไหม
กินแบบ
เค เอฟ ซี ตอนเที่ยง
มันว่างเอ้ยวันนี้มันทักมาหาเรา
มันว่างไงมันลา
เราเรามันมาแต่เช้าเราก็ทำการบ้านอยู่แล้วเราไปพิมพ์หามันว่าแล้วแล้วมันอ่านไม่ตอบเราเลยนะ
จะกินอันนี้
กูโมโหพิมพ์มาทำพ่อมึงแล้ว
นรก
เหยียดแหม
กูทำการบ้านอยู่ไงกูกูกูตก
มันกูบอกว่า กูบอกว่าเออกูไม่ไปทำงานมันพิมพ์กลับมาว่าแล้วเป็นใครใครไม่โมโห
มึงหยุดหยุดตั้ง มึงวางกล้องสักทีนะพี่
มันย้อนแสงเข้าใจปะ
ไปไปไปตีเทนนิสไหม
เหยียดแม่ กูได้เข้ามากูได้ยินแต่ของนี้แหละ
ไปอยู่ในเพจชะนีมั่นหน้าเหรออัลลา
พุงกูก็ไปอยู่ในนั้น
อุ้ยพิมพ์ได้เร็วมากเลยอ่ะ
พี่คะเอาบิงซูสติ๊กกี้
Amazing น่ารักจังอีพิมพ์
รีวิวให้มากินด้วยนะติดตาม ค่าโฆษณาไม่เอา ขอมาที่นี่ฟรี
ไอ
มึง
ไม้หนึ่ง
ไอบีมจ่ายให้ด้วยไหมนี่
ตอนแรก
ไอบีโอ้โห
จ่ายให้ทำ
ชวนมา
มันชวนมาอย่างเดียวขนาด
กูก็แค่โทรไปใจง่ายมากอีพิมพ์อ่ะกูโทรฟัง
ไอบีไม่เคยมารับเราเลยในชีวิตนี้
เออชวนเพื่อนต้องให้เพื่อนไปรับอีกถึงบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่
เหมือโคตรเลวเลย
ในชีวิตนี้มันไม่เคยมารับเราเลย
เอาพวกมึงมาอยู่ในนี่มา เมื่อกี้โทรหาไอพิมพ์ก็กูชวนกูก็ไม่ได้บังคับเทียกูถามว่าพิมพ์ กูจะมากินไอติมนี่กูมาคนเดียวกูอยู่ร้านแม่นู่นนี่นั่น
มึงอะมึงอะไม่รู้ตัวว่าเสียงมึงหรือว่าหน้าตามึง
มึงไม่รู้ตัวหรอก
กูโทรศัพท์กูบอกว่ากู
บังคับแค่ไหน
ไม่เคยรู้ตัวเลย
อยู่
ถ้าใจใครไม่แข็งพอ
ไอติมละลายแล้ว
ก็จะมา
ก็กินไปเอ๊ะ
กูกินก่อนนะ
เออมันก็
แล้วกูจะมาทำไมนี่เฮีย
มันหลอกมันหลอกเราก็โดนหลอกแล้วเรา
มึงมีน้องเข้าวอกูด้วย กูว่าเออกูอยากกินเชอรี่
เครียดมาก
อีสัส อมไปอีตั้งตีนกูไม่เด็ก
เธอเดินกลับมาทำไมอะ
แต่กูก็ไม่ได้บังคับกูถามกูไม่ได้บังคับจริงๆกูถามว่าไปเดินไหมเอากูบังคับหมู
ไปเห็นเอ็น
กู เครียดไอติมกูได้แล้วชวนแล้วแกไม่มาเองแม่กูอะจัดเต็มมากอีเอิญตกกระจายเลยจ้า
เมื่อวาน ฮัลโหลวันนี้แม่นี่กิฟนะ
แม่กูเรียกหมาหอนหรือเปล่า
นี่นี่นี่กิฟเองนี่ชื่อหมาหงอยอ่ะ
เออแม่กูไม่รู้จักกิ๊บบ้างต้องบอกว่าหมาหอนแม่กูเรียกหมาหอน
บ้ากู
อืม
แม่มึงบอกว่า
สบายใจแล้วกู
แม่มึงบอกว่า เวลามึงไปไหนอะ เวลาไม่มีใครอะมึงจะพาแม่ไปกินข้าวแต่พอมึงมีเพื่อนก็มึงทิ้งแม่มึงเลย
แกบอก วันที่กูชวนแกแล้วแกไม่มา เดี๋ยวขออนุญาตไปแดกก่อนนะคะทุกคน
กูยังไม่มาเลยบี
วันนี้ก็หลอกทุกคนได้สำเร็จสามคนเลย
แล้ววันหลังเพื่อนก็จะไม่มาอีกเลย
กูไม่ได้หลอกเสียก็กูบอกกูมาคนเดียว แล้วกูบอกกูมาคนเดียว
ไปหาหมอโรคจิตซะอีบีม
เออกูจะไปหาหมอโรคจิต
ไปหาผัวดีกว่ามึงอะ
เออกูควรหาผัวถูกต้องสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่สวนหลวงกันแล้วนะคะ มาสอนพิมพ์วิ่ง อีพิมพ์วิ่งไม่เป็นมึงหัวมึงทำไมอยู่แบบนี้
ไม่มีตังค์ตัดผมหรอก
<laughs> น่าเห็นดูจัง หัวกูก็ไม่แพ้กว่าหัวมึง
ไม่มีใครสวยเลย
อะไรนะ
ไม่มีใครสวยเลย
นี่ไงคนสวยยืนอยู่ข้างหน้า ตกใจนึกว่าหลานตัวเอง
หลานไปไหนนี่หลานน่ารักมากเลย
ตอนนี้คือมาสนามแบดต่อนะคะทุกคน คือแบบว่าเมื่อกี้ไปวิ่งสวนหลวงมาแล้วก็มาตีแบดต่อ ทำโทษตัวเองเอาเซเว่นเส้นกับ เค เอฟ ซี ออกอันนี้มือสั่นมาก ตอนนี้เราก็หมดภารกิจของในการออกกำลังกาย
ดูเหงื่อกูด้วยดูเหงื่อกูด้วย
มือสั่นหมดเลยกู
เออกู
เต่า มือสั่นมาก เดี๋ยวก็มีภารกิจต่อไปกับคุณแม่แล้วก็กลับบ้านก็จะเป็นหมดวันนี้นะคะ
ซื้อข้าวสารไปบริจาคเหรอบี ที่ไหนนะ
บริจาคคนยากไร้
ที่ไหน
ไหน
ฮะ
ไปก่อนเด้อ กูขอปิดวอล์กก่อน
ที่ไหน
มา
เอาแล้วไปซื้อข้าวสารนั้น ซื้อข้าวสาร ผมยิ้มได้เลย ตามมาตามมายิ้มได้
ฮะ
ขายให้คนตักข้าวสารด้วย
เลยเหรอ มือสั่นดิ มือสั่นอ่ะเออ มาเนี่ยเลย
อะไรอ่ะ
ที่คอเนี่ยเลย
ผมมาได้ชิชู
ไม่ได้เช็ดเลย
ไม่เจ็ดโมงได้ข้าวข้าวคุณรู้อ่ะ
เขาสั้นโรยมาใส่เลยเหรอ
มึงกล่าวสายช้างกันเลยบิมอ่ะ
เอามาบอกไอ้นั่นก่อน หมดแล้วค่ะสำหรับวันนี้วอล์กเรา จบที่โกเซอรี่มาซื้อข้าวสารเอาบ๊ายบายเลย
ให้กูหน้ากูน่าเกลียด
มาบ๊ายบายมา บ๊ายบาย
ที่ชอบกดไลค์กดแชร์ปากกาไข่
ที่ช่อง TidaratS เลย
ที่ช่องอะไร
TidaratS แล้ว
ที่อะไร
ช็อตมีแม่เป็นพม่าค่ะ